ที่สิบนี้ อันนี้ที่หลวงตาหลวงพ่อได้ปรารภนี้ว่า บุคคลเป็นบุพการีบุคคล บุคคลที่ทำอุปการะก่อนเรา ไอการตอบแทนเนี่ย เป็นเรื่องของเราทั้งนั้น ตอบแทนวันนี้มื้อหน้า
เจ้าอาวาสกำลังสั่งงาน
เป็นวันธรรมสวนะ
เจ้าพระ
ครูบาอาจารย์แต่ละรูปได้นำพุทธบริษัทที่รักษาศีลแปด หาได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมนี้ด้วย เนี่ยบิดามารดาเป็นปูชนียะคือบุคคลที่ควรบูชานะ
พระพุทธเจ้าองค์นี้มีลายเยอะ
ปูชนียะบุคคลที่ควรบูชา
ท่านเล่นลายด้วย ลายสักนะ
นะ คือบิดามารดา
ไม่ใช่ลายแอป
เป็นปูชนียะของบุตร ปู่ย่าตายายเป็นปูชนียะของลูกหลาน ครูบาอาจารย์อุปัชฌายะอาจารย์เป็นปูชนียะของลูกศิษย์ลูกหา พระราชามหากษัตริย์เป็นปูชนียะของพระสงฆ์นิกร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปูชนียะของพุทธบริษัท เราก็ตอบแทนตามนั้นการตอบแทนนี้ ก็ถือว่าแต่ละอัน อย่างพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงเรามา เลี้ยงท่านต่อทำการงานของท่าน ดำรงวงศกุล ประพฤติตนสมควรจะได้รับ